วันนี้มาพูดถึงเรื่องคนที่กำลังจะก้าวข้ามนะครับเป็นข้าราชการทหารตำรวจเป็นนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่นะฮะผมมีคนเคยถามผมว่าเอออาจารย์ครับเรา มอบของอะไรให้กับผู้ใหญ่ดีเอาเงินไปให้ไม่ได้นะ <laughs> โดนยัดใต้โต๊ะนะครับเราก็ สิ่งที่ให้สุดคือพระเครื่องพระเครื่องนี่ดีที่สุดครับพระเครื่องเราถนัดอันไหนก็ได้นะเช่นว่าหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดนะครับ เจ้าสัวอย่างเงี้ยส่วนมากผู้ใหญ่เขาชอบนะเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญอย่างเงี้ยครับหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยคืออันดับหนึ่งเลยหลวงพ่อรอดพระ นางพญาผงสุพรรณสมเด็จอะไรเงี้ยครับจะเป็นประมาณเนี้ยครับแต่ว่าอาจารย์วันนี้มาพูดถึงเรื่องพระสมเด็จเพราะว่าผมเองอยู่ในกลุ่มของกลุ่มพระสมเด็จพระสมเด็จตัวนี้มีข้อดีนะฮะข้อดีอย่างหนึ่งบางทีเราเอาไปให้ผู้ใหญ่ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าพระเก๊ <laughs> แทนที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็กลายเป็นถอยลงมาอีกนะฮะเหมือนดูถูกเขาอีกทีนี้เดี๋ยวนี้มีการตรวจสอบเขามีตรวจสอบพระนะฮะว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราก็สบายใจนะทีนี้พระเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะฮะผมอยู่ในวงการพระมาพอสมควรแต่ไม่ได้เป็นเซียนพระนะฮะผมจะอยู่ในเรื่องของพระพุทธรูปมากกว่าผมชอบสายพระพุทธรูป ก็จะพระสมเด็จเนี่ยหาจริงๆตามสนามพระไม่เคยเจอเลย ผมตั้งแต่อายุเท่าไหร่จนป่านนี้ไม่เจอที่ได้มาที่ผมมีอยู่ประจำตัวผมอยู่ 3-4 องค์ครับคือคุณพ่อให้มาสมัยนั้นเป็นข้าราชการสมัยนี้เป็นข้าราชการแล้วก็เป็นกลุ่มอยู่กับกลุ่มนักการเมืองสมัยในควงอภัยวงศ์นะครับประชาธิปัตย์รุ่นแรกๆนะฮะคุณพ่อก็ไปช่วยงานนะครับไปช่วยงานแล้วก็ได้ของเขาให้ผู้ใหญ่เขาให้มาสมัยนั้นคุณพ่อยังหนุ่มอยู่นะเขาก็ให้มาอย่างงี้ก็ได้อันนั้นได้มาแล้วก็มาหลังๆท่านก็แบ่งปันให้ลูกๆหลานๆไปนะครับผมก็เก็บมาถึง40 กว่าปีอยู่กับผมมาอันนั้นก็จึงได้ถึงเขาไปถึงว่าไปเรื่อยๆไปเช็คถึงแท้นอกนั้นที่เอาไปไม่แท้หมดเลย นะครับเจอเป็นยุคปลายมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยไม่ใช่ของวัดระฆังมั่งไม่ใช่ของวัดบางขุนพรหมมั่งมีหลวงปู่นาคก็เยอะหลวงปู่นาคก็เยอะมากกันนะเยอะเลยนะครับไปเช็คก็จะเจอหลวงปู่นาคก็เยอะมาก ทีนี้ผมพูดว่าถ้าเราได้อย่างนี้ปุ๊บเรามีเดี๋ยวนี้มีของอาจารย์โจ๊กนะครับท่านออกมานะครับเรียกว่า ช่องทางของที่เข้าไปดูก็ได้นะฮะช่องทางของเขาเรียกว่าสะสมพระสมเด็จตามตำรานะครับอาจารย์ก็จะร่ำเรียนอยู่กับท่านแล้วก็อันนึงก็คืออาจารย์ก็มีพระที่ว่าเข้าการตรวจสอบแล้วมีใบ cer เรียบร้อยได้ทั้งต่างประเทศทั้งใจจิตและคือประกันเลยของมหาวิทยาลัยก็เลยนะฮะเขาประกันจากมหาวิทยาลัยก็เลยนะครับแล้วก็เครื่องเขาดีตรวจสอบดีมากมาตรฐานสากลเลยทีนี้เราก็มั่นใจอย่างเงี้ยเอาไปให้ผู้ใหญ่ก็ดีในราคามันก็ไม่สูงใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างนั้นเราโอ้10 ล้าน20 ล้านเราเงินไหนอ่ะจริงไหมล่ะครับแต่อย่างนี้มันบางทีมันราคาไม่สูงมากนะครับแต่เราประกันแท้ทีนี้ใบอีกอันนึงมันสองใบคือใบถ้าใบเขาเรียกว่าอะไรใบพระแท้เดี๋ยวนี้ก็จะมีเยอะนะฮะออกมาผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับแต่มีอยู่หลายๆท่านนะเช่นอย่างคุณโทนอย่างเงี้ยอันนี้ท่านมืออาชีพเลยอันนี้แจ๋วเลยอันนี้ผมเชื่อมั่นที่สุดนะครับแล้วมีอีกหลายๆเจ้านะครับเป็นที่แต่ผมพอนึกได้ตัวนี้ครับคุณป๋องอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะออกใบอันนี้มานะครับแล้วก็ถือว่าอันนี้มาตรฐานแต่เจ้าอื่นที่เห็นเนี่ยไม่ค่อยได้มาตรฐานแล้วบางทีพระบัตรก็เก๊พระก็เก๊อย่างเงี้ยครับเราก็ไปให้ผู้ใหญ่มันก็ไม่ดีใช่ไหมครับฉะนั้นต้องดูด้วยตรงนี้นะที่ต่อมานะครับเรื่องอันนึงก็คือถ้าเป็นพระเล็กไม่ได้เอาเป็นพระใหญ่พระใหญ่ก็มีพระพุทธรูปแต่พระพุทธรูปเนี่ยหายุคต้นไม่มีหรอกครับมันอยู่ในกลังอยู่ในกล่องอยู่ในแบบในบริษัทเจ้าของเป็นบ้านของเจ้าขุนมูลนายหมดไม่มีออกมาหรอกครับหาไม่เจอหรอกครับ แต่มันมียุคกลางยุคปลายเนี่ยพอได้ อย่างตอนนี้ผมมีอยู่นะครับเป็นพระบูชานะพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพระเขาเรียกว่าเป็นพระพุทธศิลปะลาวหน้าตัก9นิ้ว12นิ้ว16นิ้ว20นิ้วอย่างเงี้ยครับผมมีอยู่นะครับแต่ว่าเป็นพระรุ่นใหม่ๆนะฮะอันนี้ขอย้ำว่ารุ่นใหม่ๆเป็นยุคปลายๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่พระที่เขาขายตาม ท่าพระจันทร์ที่เขาเรียกอะไรอย่างกับไอ้ที่เขาขายที่ข้างๆถนนนะฮะเรียกว่าเสาชิงช้านะไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นพระที่สวยนะครับอันนั้นใครอยากดูก็เข้าไปดูในช่องทางผมเว็บไซต์ผมก็ได้นะผมมีเว็บไซต์นะลองไปเปิดดูก็ได้ครับสอบถามได้นี่มอบให้กับผู้ใหญ่ดีนะครับถ้ามอบผู้ใหญ่ก็น่าจะหน้าตัก9นิ้ว12นิ้วขนาดนี้กำลังสวยครับไม่เกิน16นิ้วสวยมากท่านก็จะเมตตาเรานะครับไปไว้ห้องพระนึกท่านนั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิก็นึกถึงเรานะครับให้ผู้ใหญ่อันนี้ผมแนะนำนะครับว่าการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ดีนะครับอันนึงก็คือเบอร์โทรศัพท์ครับเบอร์มังกรสวยๆให้ท่านนะเบอร์มงคลเบอร์มังกรสวยๆฮะเลขต้องดี9ตัวผลรวมต้องดีด้วยนะทำเอาให้ท่านนะต้องคัดเลขดีๆนะไม่ใช่เอาเบอร์อะไรไปก็ได้นะครับเช่นเลขดี7ตัวไอ้3ตัวเลขเสียก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่นะฮะต้องการคัดเลื่อนตำแหน่งนะครับก็ฝากไว้นะครับว่า2เรื่องนี้น่าสนใจครับนั่นคือพระเครื่องนะครับกับพระพุทธรูปนะครับดีที่สุดครับไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์อย่าลืมนะมีอะไรเข้าไปดูในเว็บไซต์ผมได้ครับวันนี้สวัสดีครับ